เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกศาสนาจงดลบันดาลให้คณะอาจารย์ ข้าราชการ บุคลากรสายสนับสนุน และลูกๆนักศึกษาทุกคนตลอดจนถึงครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จผลตามสิ่งปรารถนาทุกประการ สำหรับแนวทางการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยมุ่งเน้นความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ วิจัย นวัตกรรม และบริการวิชาการ และจะพัฒนานักศึกษาให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม และที่สำคัญอย่างยิ่ง จะดูแลบุคลากรทุกคน นักศึกษาทุกคนให้มีความสุขในการอยู่ในวิทยาลัย สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ